สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ KJ on the Card Channel ทาง YouTube ค่ะสำหรับ คลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ จะมาบอกถึง 3 ราศีที่จับงานค้าขายแล้วเฮงสุดๆ ในปี 60 นี้ค่ะนะคะ3ราศีมีราศีไหนบ้าง มีราศีกุมนะคะ มีราศีกุม ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีตุลค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ราศีกุมนี่ก็สำหรับท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์เลยนะคะ โดยพื้นฐานลักษณะนิสัยของชาวราศีกุมแล้วนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความคิดแล้วก็จินตนาการกว้างไกลมากค่ะ เป็นคนที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ล้ำลึกด้วยนะ ชอบแสวงหาคำตอบค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านมาจับงานทางด้านค้าขายแล้วเนี่ย ถ้าท่านอยากรู้อะไร ท่านจะต้องรู้ลึกรู้ให้จริงแล้วท่านถึงจะลงมือขายสินค้านั้นๆว่างั้นเถอะนะคะ เป็นคนที่เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้ดีค่ะทำให้มีความคิดมีไอเดียที่แปลกใหม่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะ ว่างั้นเลย ชอบทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น บอกเลยนะคะ คนราศีกุมเนี่ยปีนี้ปี 60 ถ้าลุกขึ้นมาจับงานทางด้านค้าขายเฮงสุดๆ ปังสุดๆ อ้าวว่าอย่างนั้นเลยนะคะ ราศีต่อไปราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์นะคะ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นเก่งมาก ความสามารถเยอะค่ะ กล้าได้กล้าเสีย พลังในตัวเองที่จะแสดงออกมาเนี่ยมันโดดเด่น มันสง่างาม มันน่าเกรงขามมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านจับงานทางด้านค้าขายแล้วยังเอาตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเนี่ย บอกได้เลยว่าเตะตาต้องใจคนดู เตะตาต้องใจลูกค้านะคะ ไม่ยอมพ่ายแพ้กับปัญหาแล้วก็อุปสรรคค่ะ มีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่นมาก ทั้งๆที่มีโอกาสพ่ายแพ้นะคะ แต่ท่านจะสามารถที่จะมีสติแล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะฝ่าฟันปัญหานั้นได้ค่ะ เขาเรียกว่าศรัทธาในงานที่ทำนะคะ มีอุดมการณ์ มีความมุ่งมั่นมาก คนราศีสิงห์นะคะ ถ้ามาจับงานทางด้านค้าขายบอกได้เลยว่า สู้สุดแรง ถ้าสมมุติว่าเขาเรียกว่าถ้าเจ๊งก็ลุกขึ้นมาทำใหม่แล้วทำได้ดีด้วย แบบนั้นนะคะนี่ปี 60 นะคะ ลุกขึ้นมาเลย ราศีต่อไปค่ะ ราศีตุลนะคะ ราศีตุลท่านเป็นคนที่โดยพื้นฐานนะคะ ราศีตุลเนี่ยเป็นคนฉลาดที่สุด รอบคอบที่สุด ใจเย็นที่สุด รู้จักประนีประนอมที่สุด ไกลเกลี่ยดีที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบชื่นชมคนอื่นด้วยนะคะ อดทนต่อเขาเรียกว่า แรงเสียดทานได้ดี มีวาทศิลป์ในการพูดค่ะ พูดจาชัดถ้อยชัดคำ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านมาจับงานทางด้านค้าขายแล้วบอกเลยว่าเฮงที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าปากดีนั่นเองนะคะ เรียกลูกค้าดี มีไอเดียในการคิดคำพูดคำจา ดีๆ ออกมานะคะ 3 ราศีนี้นะคะ ถ้าท่านลุกขึ้นมาจับงานด้านค้าขายในปี 60 คุณแม่บอกได้เลยว่า เฮงสุดๆ พบกันใหม่นะคะพบกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดทุกมุมมองของชีวิตสวัสดีค่ะ